พามาดูโซน NEXTOPIA โซนใหม่สยามพารากอนที่รวมของอร่อยร้านเด็ดไว้เพียบ บอกเลยว่าเขาสร้างสรรค์เนรมิตโซน NEXTOPIA มาแบบยิ่งใหญ่อลังการ นอกจากจะรวมร้านอาหารอร่อยๆไว้อย่างมากมายแล้ว ยังได้รวมไอเดียรักโลกต่างๆ แล้วก็นวัตกรรมดีๆที่ยั่งยืนอีกมากมาย ใครจะไปคิดว่าวัสดุจับปลาจากท้องทะเลจะมาตกแต่งได้สวยงามอลังการขนาดนี้ แต่ละร้านค้าในโซนนี้บอกเลยว่าบรรยากาศดีมากๆ ถูกใจคนทุกไลฟ์สไตล์ยิ่งเป็นสาย green นี่ love สุดๆ และไฮไลท์สำคัญของร้านอาหารที่โซน NEXTOPIA นี้ ได้มีการใช้ก๊าซหุงต้มจาก World Gas ที่เป็นก๊าซพลังงานสะอาดเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม มีจุดติดตั้งสถานีแก๊สอย่างเป็นระบบ แล้วทาง World Gas ก็ยังให้ความสำคัญกับเรื่องความปลอดภัย ได้รับรองมาตรฐานจากมอก แล้วมีเจ้าหน้าที่คอยตรวจสอบดูแลก่อนใช้งาน นอกจากจะมีการใช้ก๊าซหุงต้มพลังงานสะอาดจาก World Gas แล้วเนี่ย ร้านอาหารต่างๆ ยังได้รางวัล Green Kitchen by ดับเบิลยู พี Energy อีกด้วย คือบอกเลยว่าได้กินอาหารอร่อยแล้วยังมาพร้อมกับความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมได้จริง เพื่อนๆสามารถมาชิมมาลิ้มรสความอร่อยกันได้ นี่เราได้รวม แปด ร้านเด็ดที่ได้รางวัล Green Kitchen by ดับเบิลยู พี Energy มาให้เรียบร้อยแล้ว มาตามพิกัดนี้ได้เลยรับรองว่าอร่อยถูกใจแน่นอน นอกจากอาหารแต่ละร้านจะมีมากมายหลายเมนูและน่ากินมากๆแล้วเนี่ย ทุกร้านยังมีความใส่ใจในเรื่องของบรรจุภัณฑ์ซึ่งมีความเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม แล้วแต่ละร้านยังมีการแยกขยะในครัวที่เป็นระบบระเบียบดีมากๆ แล้วภายในโซน NEXTOPIA นี้เขามีถึง หก โซนให้เดินเล่นเดินช็อปได้แบบสนุกๆ ตั้งแต่ The Globe ลูกโลกที่มีเทรนด์โลกอัปเดตตลอดเวลา The Kinetic Floor พื้นที่เดินแล้วสร้างพลังงานได้ To Talk to Our World ให้ทุกคนมาคุยกับโลกได้ และนี่ The Cooling Waterfall ได้สัมผัสบรรยากาศสดชื่นและเย็นฉ่ำ The Ocean Canopy ชุบชีวิตขยะจากทะเลให้มีคุณค่า และ The Vertical Farming เกษตรกรสมัยใหม่ปลูกผักแนวตั้ง ถ้าอยากสัมผัสประสบการณ์กินเที่ยวพักผ่อนเรียนรู้โลกอนาคต มาที่โซน NEXTOPIA สยามพารากอนกันได้ตั้งแต่วันนี้